ครับ ข้อ 26 ครับ กำหนดให้725 มีผลรวมของเลขโดดเป็นแค่นี้ A 7 CB มีผลรวมของเลขโดดเป็น 13 A ไม่เท่ากับ B ไม่เท่ากับ C ไม่เท่ากับ 0 ถามว่า A คูณ B คูณ C เท่าไหร่ครับ โจทย์พวกนี้เนี่ย จริงๆมันมีเลขไม่กี่ตัวหรอกครับ ลองดูให้ดีๆแล้วกัน ดูนะครับ A บวก 7 บวก C บวก B เท่ากับ 13 นะครับ จะได้ว่า A บวก B บวก C เท่ากับ 13 เขาบอกห้าม A B C ห้ามซ้ำกัน โอกาสที่มันเป็นไม่ได้ก็มีแค่ตัวเลขตัวเดียวคือ 1 2 3อะครับ สลับไปสลับมาไงก็ถูกหมด A คูณ B คูณ C ก็เท่ากับ 1 คูณ 2 คูณ 3 เท่ากับ 6 นะครับ ปีนี้คุณตาอายุ 60 หลานชายอายุ 10 อยากทราบอีกกี่ปีคุณตาอายุเป็น 3 เท่าของหลานชายครับ สมมุติเราบอกตรงนี้ให้เป็นอีกกี่ปีแล้วบอกว่าเป็นอีก A ปีแล้วกัน นะครับ อย่าลืมว่าหลานชายแก่ขึ้น คุณตาก็ต้องแก่ขึ้นนะครับ ก็คือ 60 คุณตาอีก A ปีคุณตาก็เป็น 60 บวก A นะครับ เขาบอกเป็น 3 เท่าของหลานชาย เป็น 3 เท่าของหลานชาย หลานชายก็ต้องแก่ขึ้นด้วยเป็น 10 บวกกับ A เหมือนกันนะครับ เท่ากับ 60 บวก A เท่ากับ 30 บวก 3A นะครับ 2A เท่ากับ 30 นะครับ A เท่ากับ 15 ครับ ตอบครับ จำนวนหรม จำนวน2จำนวนมีหรมเป็น 5 และเป็น1ส่วน45ของครน ถ้าจำนวน1เป็น25จำนวน1เป็นเท่าไหร่ครับ ข้อนี้มันมีสูตรนะครับ บอกว่าผลคูณ ของ2จำนวนครับ 2จำนวนเนี่ย เท่ากับหรม คูณครนครับนะครับ เขาบอกว่าหรมเนี่ยเขาให้เป็น5นะครับ ส่วนครนเนี่ย เขาบอกว่าครนเนี่ยเป็น45เท่าของ5ครับ ตรงนี้แปลตรงนี้ดีก็คือครนเป็น45เท่าของ5คือ45เท่าของ5นั่นแหละ นะครับ จะเท่ากับจำนวน2จำนวนคูณกัน อันนี้เป็น25อีกจำนวนหนึ่งเป็น a เหมือนเดิม25คูณ a นะครับ a ก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ45ครับ ตอบครับ นะครับพ่อค้าขายของเล่นนะครับ ปิดราคาสินค้าไว้ โดยคิดกำไร 25% ลดให้ลูกค้า 10% ของราคาป้าย ถ้าปิดราคาไว้ 400 บาท จะได้กำไรกี่บาทนะครับ กำไรขาดทุนก็ต้องเริ่มจากหาทุนเนอะ ก็แสดงว่าถ้าเกิดปิดไว้เนี่ย125 บาทนะครับ จะได้ทุนเท่าไหร่ครับ ทุนก็คือ 100 บาทนะครับ แต่เขาจริงๆเขาปิดไว้ 400 บาทนะครับ ทุนก็คือ 100 คูณด้วย 400 หารด้วย 125 ครับ แม่25 หารเลยครับ ลุย ปึบปึบนะครับ 5 8 40 8 4 3 2 นี่คือทุนคือแค่นี้บาทครับ นี่คือทุนนะครับ ทุนแค่นี้บาทปุ๊บ เขาบอกว่าถ้าขาย ถ้ามีคนมาซื้อลดให้ 10% นะ มันติดไว้ 400 บาท ลดให้ 10% คือลดให้ 40 บาท ตัวเลขมันง่ายนะ แสดงว่าเขาขายจริงๆเท่าไหร่ครับ ขายจริง 360 บาทนะครับ นี่คือราคาขายนะครับ แสดงกำไรเท่าไหร่ครับ กำไรเท่ากับ โอ้ ลายมือ 360 ลบด้วย 320 ครับ เท่ากับ 40 บาทนะครับ ข้อต่อไปครับ จงหาค่าของอันนี้ครับ อันนี้ก็ต้องคูณหารก่อนเสมอครับนะครับ คูณหารก่อนเสมอครับ 1 ก็เป็น 1 ตรงนี้เป็น1ส่วน2เนอะ คูณด้วย1ส่วน5 หารด้วย1ส่วน5 เท่ากับ1ส่วน2 คูณด้วย5ส่วน2 5ส่วน1 อย่างนี้ โอเคนะครับ ทีนี้คือต้องเท่ากับ 2.5 ทำเลยแล้วกันนะ ก็คือ 7.4 บวกด้วย 2.5 ลบด้วย 4 นะครับ ได้ 6 9.9.9 9.9 เหลือ 5.9 นะครับ ตรงนี้ได้เท่าไหร่ครับ ตรงนี้ก็คือ5ส่วน2 นี่ก็เป็น 2.5 เหมือนเดิมนะครับ ลบกันเป็น 5 5 ครับ 5.2 ครับ ลบด้วย 5.2 ครับ เพราะฉะนั้นจริงๆ ข้อนี้ก็ตอบ 0.7 นะครับ ทริคมันก็คืออยู่แค่ทำตรงนี้ก่อน ทำตรงนี้ก่อนนะครับ ที่เหลือก็ทดสอบเด็กว่าทำเป็นจริงไหมอะไรประมาณนี้ครับผม นะครับ โอ้ ข้อนี้ลืม ไม่เป็นไร ปิดก่อน ฟุบ นะครับ มุมภายในของสามเหลี่ยมเนี่ยมีขนาด มุมภายในของสามเหลี่ยมนะครับ เขาบอกว่า มุมหนึ่งเนี่ยเป็น2เท่าของอีกมุมหนึ่ง แล้วมุมที่ใหญ่ วาดก่อนเลยกันไม่สน มุมหนึ่งเป็น2เท่าของอีกมุมหนึ่งนะครับ แล้วมุมที่ใหญ่ที่สุดจะเป็น3เท่าของมุมที่เล็กที่สุดอยู่30องศา สมมตินี้ใหญ่ที่สุดก็3เท่าของมุมที่เล็กที่สุดนี่เล็กสุดนะครับ เล็กสุด นี่เราเดาล้วนๆนะครับ เล็กสุดอยู่30องศาคืออย่างนี้นะครับ แปลว่าเอามาบวกกันหมดเป็น x บวก 2x บวก 3x บวก 30 เท่ากับ180องศาเนอะ ได้เป็น 6x เท่ากับ150นะครับ x เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ3 5 10 25ครับ ถูกไหมครับ x เท่ากับ25นะครับ x เท่ากับ25เนี่ย คราวนี้เรามาดูว่าถูกไหม x เท่ากับ25ลองแทนเล่นๆตรงนี้ครับ ตรงนี้ได้เป็น105ครับ ตรงนี้ได้เป็น25ตรงนี้ได้เป็น50ก็แสดงว่านี่ใหญ่สุดของจริงนะครับ ถามว่ามุมใหญ่สุดต่างกับมุมเล็กสุดเท่าไหร่นะครับ มุมแตกต่างมุมเล็กสุดเท่าไหร่ ก็ ต่างกันเท่ากับ 3x พอเราหาแล้วนี่ใช่ไหม เราหาแล้วนั่นก็เป็น 105 ลบด้วย 25 ใช่ไหมครับ ก็คือ 80 องศาครับ นะครับ ตอบครับ โอเคครับ